สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์จ้า มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันฝนตกจ้า ก็มาเบิ่งกล้วยนี่ บ่มีไผกินพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เบิ่งนำ นี่ ส่วนมากก็สิเป็นมดกับนกค่ะมากิน นี่จนแหว่งเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง คนขอกินแหน่ได้บ่คะ จนแหว่งเบิดแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ แหว่งเบิดแล้ว สิตัดลงมาจ้ะ เอาไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนที่ว่าอันนกมันกินก็ปล่อยเพิ่นกินค่ะ แบ่งกันกินจ้ะพี่น้อง ในเมื่อนกกินเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ต้องกินบัดนี้ ว่าสิไปเวียกเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวยุ่งขนาด ว่าสิไปเวียก โอ้ อยู่ข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ ก็บ่เชื่อปลูกไว้มันก็ขึ้นตามภาษาของมันนั่นแหละจ้ะ ขอโทษ ว่าสิไปธุระในเมืองจักหน่อยก่อน นี่เลยค่ะ ตัดลงเลยค่ะ โอ้ โอ้ อัด อัด หนักเติบอยู่เด้อค่ะ โอ้ย ทั้งหอย ทั้งหอย ทั้งนก ทั้งมดกินเนี่ย ที่เหลือก็เอาไว้ให้คนกินเนี่ยเด้อจ้า <laughs> แหว่งเบิดพี่น้อง เดี๋ยว นี่เลย แบ่งกันกินแหละ ผู้ใดอยากกินก็มาเอา บ่ก็ไปส่งเขาพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นอหย่างที่แบบจากธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยัง ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลยจ้ะ โอ้ หนักอยู่ นี่ค่ะ อยากโซ่มันแหว่งเบิด <laughs> เขามีแต่งามๆ เฮือนนี่แหว่งเบิดติละ เอาไว้กิน อันนี้เฮาก็สิปาดๆ แล้วก็ถิ่มไว้ให้นกเพิ่นกินคือกันค่ะ แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ สัตว์มันก็อยากกินคือเฮาคือกันจ้ะ พวกนก พวกหนู พวกหยังก็มีชีวิตคือเฮาคือกัน มันก็อยากกินพี่น้อง อันเฮามาบ่มไว้ตรงนี้ล่ะจ้ะ ถิ่มไว้แถวนี้แหละ ถิ่มไว้อยู่ไสก่อนเนาะพี่น้อง ข้างล่างนี่ละ เอา เดี๋ยวกลับมาแต่เวียกก่อน อันจั่งมาปาด แล้วก็ส่วนที่นั่นก็เครือปาด แล้วก็ถิ่มไว้ให้นกเพิ่นกินต่อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือตรงนี้เนาะ เฮาก็สิมาตัดออกมาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าให้มันแตกใหม่ค่ะ เพราะว่ามันบ่ดีแล้ว ตัวนี้ล่างบ่ อันแนวบ่ดีแล้วจ้ะ นี่เลย เหลืออีกพวงหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็คือยังรออยู่ ติดสระน้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกอะอาทิตย์กว่าแล้ว ถ้าได้แล้วอยู่ตกนี่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นต้นบะกอเนาะพี่น้อง ผู้ใดเนาะอยากกินบะกอนี่ บ่มีคนกินบะกอนี่ก็ได้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ผู้ใดสิมาเอาไปกินเนาะบาดนี้เนาะพี่น้อง หาคนกินก็ยากว่าซั่น กล้วยมาแบ่งหมู่กินจ้ะ นี่เลย
ยักษ์ขันมาอยู่บ้าน
โอ้โห พี่น้อง มาในชุดสุดท้ายอยู่นี่
เอาอีกแล้ว
จะมี
เธอ มันมาอีกแล้ว กับคลิปมันนี่ดิ
อ้าว นี่
ถ่ายยังก็ได้
ฉันไม่ได้ถ่ายหน้าตากับเบียร์
คะแนนจะถ่าย
แค่นั้นแหละ อุ้ย ฉันไม่ถ่ายหรอก เมื่อวานน่ะเห็นมือก็
ถ่ายมือด่วนกูก็ได้ แต่ว่าอย่าถ่ายหน้า
จะเห็น โอ้ เขากินไปแล้วหนึ่งชุดไป นี่เด้อ ส้มตำอีหยังเหรอ
นี่ถ่ายอีกกึมก่อนนะ
เปาเสียงหัวนาเกลียดขนาดบ่ให้เกียรติ
เป็นอันบ่ลงละ เสียงเราจะอันบ่ลงละ เบอะจะ
โอ้ย นี่ถ่ายมือก็บ่ได้แต่แม่ใหญ่หวงมือแหม โอ้เธอ โอ้นี่ โอ้ คือมันเนาะแก อันนี้นะ เธอเบิ่งตรงมือคนไทยกับคนอันเนี่ย
สีเดียวกัน
เปิด อันนี้เฮ็ดงานอยู่หมดมือนี่ เบิ่งติล่ะ
เบิ่งมือ มือ
ลึกพี่ล่ำ
พุ่น มือคนงามพุ่น เบิ่งดูพุ่น
เออ ใครแน่แม่ใหญ่นี่แหม แม่ใหญ่นี่คือเป็นอันนี้มือเราคืองามเนาะ
ดูอาการหนักแล้วนะ ไม่สบาย
ใช่ จะมีอะไร
ไม่สบายมาก แต่ละมื้อนะ ดูเล็บเหลืองแล้ว
ค่ะ
เล็บไม่สบายแล้ว
ใช่ ต้องไปหาหมอ
นี่ เขา โอ้ สีสนิม
ขอบคุณมากครับ
กำลังบอกสีสนิมไป
ก็เมื่อย
ลงมือกินกันเลยจ้ะ
มา มา มา
บ้านนี้เขาไม่ชอบให้เห็นหน้า นี่ก็ไม่อยากเห็นหน้าเขาดอก ย่านเขาสวยกว่า กินเลยค่ะ
นัวมันน่ะ
ตำบักหุ่งแซ่บจ้ะ
เนาะ
ไก่นี่สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งชุด อย่างแซ่บเลย ปลากันกำลังสั่งอยู่จ้ะ
แซ่บไหม
อร่อยจ้ะ
จ้า
มีขนมด้วย กินไปเรื่อยๆ จ้า
ไอติมหนูกินหมดแล้วเหรอ
เลย
ฮะ
ละลายหมดแล้ว
ติด
ซื้ออย่าง
น้องลาออเอ
มีแต่ของแซ่บหมดเลยจ้ะ
มีเธอแล้วก็มีค่ะอีก
คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่รับชมและติดตามมาดามเมืองโพธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ